นะ ดื่มน้ำแล้วมาหาเรื่องนะ น้องทรายดื่มน้ำแล้วจะมาหาเรื่องเว้ย จะมาหาเรื่องพี่เว้ย หาเรื่องพี่ไม่ได้นะ เฮ้ยเป่าแล้ว เป่าเข้าปานนี่เลย เฮ้ยเฮ้ยดูไลฟ์เว้ย ดูจีๆก่อน น้าเหมยมาแล้วนะ มากับน้าแล้วก็แม่ครับก็น้าโบอี้อยู่ข้างล่างนะ แม่ไม่กล้าขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ <laughs> ผมไล่ไปลงไปแล้วนะ นี่ มันทำเหมือนง่วงนะแต่ว่าไม่ง่วงนะที่จริงอ่ะ ที่จริงไม่ได้ง่วงนะดูผมไปให้ให้ดูฝ่ายนี้นะ ใกล้ๆเนาะนี่จะล้วงปากเขาอีกโห นี่นี่มันเออมาคิดแกล้งเฉยๆนี่เป่าอีกแล้ว กล้องสั่งเลย เออ นี่ รั้วอะไรวะ รั้วหญ้า กินไม่ได้แล้ววันนี้ฮะ จะขึ้นมาหาผมแล้วพี่ว่าตีกล้องเลยเพื่อน อย่าลงอีก ลงอีก ต้องลามวางไว้ก่อนนะ กล้องรั่วที่ผมรั่วไม่ได้นะ นี่ มาเป็นเจ้าถิ่นเลย ขึ้นมาก่อนคนอื่นด้วย จะล้วงน้ำไหม เฮ้ยเหยียบแล้ว เป็นเรื่อยมาเป็นเรื่อยไปเถอะ ได้เหรอเอ้ย นี่นี่นี่ดูขาสเต็ป เป็นสเต็ปของเขาเนาะ ตอนนี้แขกยังไม่มาเลยนะเราปล่อยก่อนนะครับ แขกยังไม่มาไม่รู้แขกจะมาเมื่อไหร่นะ ลองดูก่อน นั้นน่าจะประมาณสิบโมงเนาะแขกจะมา เก้าโมงครึ่งเราก็ปล่อยกันทุกวันแล้ว น้ากับแม่ไม่กล้าขึ้นมาแล้วผมดักไว้ ขา ไปกลับไป ไปเร็ว โบโบโบ อี นี่พาลงเรื่องเลย นี่สเต็ปของมัน สวยงดงามนะ ร่างค่อนข้างที่จะสวยเลยแหละ ลงไปแล้วนะ ถ้าไม่ลงไปผมไล่ไปแน่ นี่ลงไปหาแม่แล้ว แม่มา นี่ ชัดเลยเนี่ยเดินไปกับแม่แล้ว จบแค่นี้เพื่อนๆเดี๋ยว ถ่ายให้ดูทุกวันเนาะ ไปแล้วไปแล้ว